ไหมสิริกัญญา เย้ยดิจิทัลวอลเล็ตไม่คืบ ถกกรรมการพรุ่งนี้แค่เวียนความเห็นจากหลายหน่วยงานเท่านั้น สิริกัญญาไม่คาดหวังการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเชื่อว่าคงจะเป็นการเวียนความเห็นจากหลายหน่วยงานตั้งแต่มีรัฐบาลมายังไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรชี้ว่ารัฐบาลเป้าหมายไม่ชัดไม่นิ่งเวลาทำงานจริงปนกันไปหมดหลายโครงการงอกออกมาหลังแถลงนโยบาย14 กุมภาพันธ์นางสาวสิริกัญญาตันสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะอดีตประธานกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวณอาคารรัฐสภาเกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นางสาวสิริกัญญาเปิดเผยว่าตนเองไม่คาดหวังว่าจะได้ความคืบหน้าอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งคาดว่ายังคงไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเนื่องจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์คณะรัฐมนตรีหรือครม.ยังไม่มีมติเกี่ยวกับการรับทราบรายงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เนื่องจากยังคงต้องเวียนให้หน่วยงานต่างๆให้ความเห็นกันมาก่อนดังนั้นสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมชุดใหญ่คาดการณ์ว่าเป็นเพียงแค่มีมติให้รับฟังความเห็นจากหน่วยงานต่างๆในเรื่องภาวะวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งคงต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักกว่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม ตั้งแต่มีรัฐบาลมาเป็นระยะเวลามากกว่า 6 เดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมตั้งแต่แรกสักเท่าไหร่รู้สึกว่ามันล่าช้าเนิ่นนานจึงอยากให้รัฐบาลรีบตัดสินใจและเดินหน้าสักทาง นางสาวสิริกัญญากล่าวต่อไปว่าเมื่อนั่งดูแผนงานที่รัฐบาลบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็คงไม่รู้สึกว่าเศรษฐกิจถูกกระตุ้นให้มีความคึกคักหรือมีชีวิตชีวามาเท่าไหร่ส่วนสำหรับการลดราคาค่าน้ำมันค่าไฟฟ้าก็เริ่มหมดอิทธิฤทธิ์หรือผลกระทบของมันแล้วหรือเรื่องแก้หนี้ก็ยังคงเป็นช่วงเริ่มต้นส่วนการเจรจา FTA Free Trade Area ก็เพิ่งจะเริ่มต้นทั้งนั้นจึงยังไม่มีอะไรที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมมาสักอย่างซึ่งอาจจะรอความหวังจากงบประมาณปี 2567 หรือไม่อย่างไร นางสาวสิริกัญญาบอกว่าอย่างไรก็ตามเรามีส่วนในงบกลางที่ไม่สามารถใช้ไปพลางก่อนได้และมีการอนุมัติไปเรียบร้อยโดยสามารถหยิบมาใช้ได้เลยแต่ยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะมีโครงการอื่นๆขึ้นมาตนเองคิดว่าประชาชนตั้งหน้าตั้งตารอว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่มีชื่อเสียงด้านการทำให้เศรษฐกิจโตดีจะมีการจัดการอะไรที่จะกู้เศรษฐกิจในยามนี้ก่อนที่จะมีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งยังไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นางสาวสิริกัญญากล่าวต่อไปว่าเมื่อเป้าหมายไม่ชัดไม่นิ่งเมื่อถึงเวลาทำงานจริงจึงปนกันไปหมดหลายๆโครงการและหลายๆนโยบายก็คิดไม่ทันตอนที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา และค่อยๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆมันน่าจะทำให้การผลักดันหรือการขับเคลื่อนล่าช้าไปอีกรวมทั้งทำให้ประชาชนที่รอความหวังว่ารัฐบาลจะเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและโครงการดังนั้นตนเองจึงรู้สึกว่ายังไม่มีผลเท่าไหร่ในช่วง 6 เดือนแรกของการทำงานในรัฐบาลนี้และการดำเนินการของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580